สวัสดีค่ะทุกคนเอ่อเอินเอิน ฟาติมานะคะ ก็ในเรื่อง Flat Girl ชั้นห่างระหว่างเรานะคะ เอิญรับบทเป็นพี่แอนค่ะ ก็ character พี่แอนก็จะเป็นพี่คนโตสุดค่ะ ของบ้านเลยแล้วก็เหมือนจะต้องแบบดูแลครอบครัวมีเรื่องที่แบบเขาอยากเหมือนเป็นอุปสรรคในชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทำให้เขาแบบอยากออกไปจากแฟลตนี้ค่ะ เขาก็เลยจะค่อนข้างจะหมองหม่นค่ะ แต่ว่าก็เนี่ยแหละค่ะมีน้องเจนเป็นความสดใสค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแฟร์รี่ กิรณาค่ะ รับบทเป็นน้องเจนค่ะ น้องเจนก็จะต่างกับพี่แอนเลยค่ะ คือ อุ้ย
ทำไมคะเป็นยังไงคะ
ตกใจตัวเองค่ะ น้องเจนก็คือต่างกับพี่แอนเลยค่ะ ก็คือไม่ได้มีภาระหน้าที่อะไรให้ต้องรับผิดชอบเลยค่ะ แค่เพราะว่าที่บ้านนะคะพ่อกับแม่ค่อนข้างที่จะแบบ support เรื่องความเป็นอยู่ของน้องเจนได้ค่ะ แล้วก็เรียกว่าเป็นเด็กที่ใช้ชีวิตแบบ drive ชีวิตด้วยความสุขค่ะ ขอแค่มีความสุขไปทุกๆวัน แล้วก็ชอบที่จะอยู่แฟลตแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็อยากจะให้ทุกอย่างมันเป็นเหมือนเดิมแบบนี้ไปตลอด ไม่อยากให้มันแบบเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ขอแค่แบบได้อยู่กับพี่แอน ได้อยู่ที่แฟลตแบบนี้ก็ happy แล้วค่ะ
เรื่องเนี้ยค่ะก็จริงๆแล้วเราพูดถึงเรื่องของชนชั้น
อ่า
ก็มันจะเป็นอุปสรรคของตัวละครในด้านฐานะความฝันโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พี่แอนเขาก็เหมือนพ่อเสียในหน้าที่ด้วย
ค่ะ
ก็เลยต้องดูแลทุกอย่างค่ะ
อ่ะพี่บอยค่ะพี่บอย
ครับในเรื่องผมเป็นอาตองครับอาตองก็คนนี้เขาอยากออกใช่ไหมครับคนนี้อยากอยู่
ค่ะ ค่ะ อยากอยู่
ของผมเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่เป็นสมาชิกใหม่ของแฟลตนี้ครับผมก็คืออาตองก็เป็นตำรวจนะครับที่เพิ่งเอ่อเขามีเรื่องราวบางอย่างในภูมิหลังของเขาแล้วก็ทำให้เขาต้องย้ายเข้ามาอยู่ที่จากต่างจังหวัดเนี่ยมาอยู่ในแฟลตตำรวจที่เนี่ยแหละครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เข้ามาใช้ชีวิตกับเด็กๆที่อยู่ในแฟลตนี้เหมือนชีวิตนี้ชอบอยู่กับเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อชอบเด็กอ๋อ
แต่ว่าเขาเข้ามาแล้วเขาก็มามีเป็น factor บางอย่างครับที่เอ่อส่งผลต่อความสัมพันธ์ของคนในแฟลตครับ
มีผลต่อใจ
สวัสดีค่ะ น้ำฝน ภักดีนะคะ หรือว่าครูฝนนะคะ ก็รับบทเป็นคนที่รวยนะคะ รวย รวยสุดในแฟลตเลย เพราะว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลที่สุด แล้วใครที่อยากจะมายืมเงินเนี่ยต้องมายืมที่คนนี้ คือเขาจะชื่อว่าแม่นีนะคะ
ค่ะ
เป็นแม่ของเจน
อ่าถือว่าเจนไม่ได้ขุ่นข้องหมองใจเลยเจนก็คือ
อ่า อ่าใช่ไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่า
ค่ะ ใช้เงินแม่อย่างเดียว
ใช่ <laughs> แม่รวย แต่ว่าหน้าแม่ไม่ได้รวยเลยนะคะ ในเรื่องอ่ะ งงมากผู้กำกับทำไมไม่ให้ฉันแต่งดูรวยๆ <laughs> งงตรงที่ เอ๊ะ บีบมาดูรวยใช้เงินแบบเป็นเบี้ย เออ ดูหน้านะคะ
เป็นตัวอย่าง
ก็ดีมาก มันอาจจะเป็นเรื่องที่เราได้รางวัล เพราะว่าเราดูแบบ เราดูแบบสามารถเข้าถึงบทบาท เพราะเนี่ยเนี่ยหน้า
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่ารวยแบบเรียวๆครับผม
ใช่แบบเรียว
นิสัยรวยไงนิสัยรวยหน้าไม่รวยแต่นิสัยรวย
อะไรอย่างเงี้ยใช่ แล้วก็เออก็จะเป็นแม่ที่จู้จี้จุกจิก
ค่ะ ค่ะ
อ่ากับลูกคนนี้มาก
เออ
อ่าเป็นอยากให้ลูกอยากมีหน้ามีตาเนาะในสังคมเป็นภรรยาตำรวจ แล้วก็เอ่อเป็นคนที่มีตังค์ด้วยนะใครก็ต้องยอมเขาอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นลูกก็ต้องอยู่ในกรอบแบบนี้เป็นต้นอ้วนนิดนึงไม่ได้อ้วนใหญ่โดนด่าอย่างนี้เป็นต้น
คือคือเนอะคือมากเลยอ่ะอืม
คือหรอ อืมอืมอืม <laughs>